การเปลี่ยนเลขฐานแปดเป็นเลขฐานสิบ ตัวอย่างเช่น หนึ่งหกศูนย์เจ็ด ฐานแปด เท่ากับ วงเล็บ หนึ่งคูณแปด บวก วงเล็บ หกคูณแปด บวก วงเล็บ ศูนย์คูณแปด วงเล็บ เจ็ดคูณแปด ใส่เลขยกกำลัง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เท่ากับวงเล็บ หนึ่ง คูณห้าร้อยสิบสอง บวก วงเล็บ หก คูณหกสิบสี่ บวก วงเล็บ ศูนย์คูณแปด บวก วงเล็บ เจ็ดคูณหนึ่ง จากนั้นนำห้าร้อยสิบสอง มาบวกกับ สามร้อยแปดสิบสี่ บวก ศูนย์ บวก เจ็ด และคำตอบที่ได้นะคะ ก็จะเป็น เก้าร้อยสาม ค่ะ